โรงเรียนมัธยมสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เป็นโรงเรียนสาธิตระดับมัธยมศึกษาในกำกับการดูแลของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ปัจจุบันได้เปิดรับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นถึงตอนปลาย โรงเรียนได้มีการสอนแบบ Active Learning ที่ไม่เน้นท่องจำ และยังมีสายการเรียนที่หลากหลายให้เลือกเรียนอีกด้วย
แล้วหลักสูตรโรงเรียนมีอะไรบ้างครับ
หลักสูตรโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program หลักสูตรโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนปกติ
แล้วค่าเทอมโรงเรียนเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ค่าเทอมโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนปกติประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ข้อสอบเข้าโรงเรียนนี้ยากไหมครับ
โรงเรียนมัธยมสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร การสอบเข้าโรงเรียนนี้มักมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง และต้องการการเตรียมตัวที่ดี คนสมัครในแต่ละปีค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นข้อสอบจะมีความยากกว่าโรงเรียนปกติทั่วไป แต่ถึงอย่างนั้นก็อยากให้น้องๆ มีการเตรียมตัวมาอย่างดี ก็สามารถสอบติดได้
มีคอร์สติวสอบเข้าแนะนำไหมครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจคอร์สสอบเข้าม หนึ่ง ม สี่ สามารถสอบถามก็ได้ที่แอปเขียวพิมพ์ at sign chulatutor อย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะครับ